ในช่วงสิ้นปีจนถึงต้นปีใหม่ของทุกปีนะคะ หน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องมักจะมีการจัดอันดับแนวโน้มธุรกิจเทคโนโลยี หรือแม้แต่ในแวดวง ICT อย่างในปีนี้นะคะ Frost and Sullivan ซึ่งเป็นองค์กรให้คำปรึกษาและวิจัยธุรกิจเทคโนโลยีและเศรษฐกิจระดับโลก ก็ได้ทำการวิเคราะห์และคาดการณ์อนาคตของตลาด ICT ที่โดดเด่นในปี 2014 ติดตามจากทันเทคค่ะ
Cloud computing is a better way to run your business.
ทุก ปีที่ Frost and Sullivan องค์กรให้คำปรึกษา
Instead of running your apps yourself, they run on a shared data center.
และวิจัยธุรกิจเทคโนโลยีและ เศรษฐกิจ ระดับโลก
You just plug in
จะทำการวิเคราะห์ตลาด
like a utility.
และคาดการณ์อนาคตของเทคโนโลยี
This makes it fast to get started and it costs less.
หรืออุตสาหกรรมต่างๆเพื่อเป็นข้อมูลการกำหนดกลยุทธ์การแข่งขัน
It's like Gmail compared to Microsoft Exchange. With Gmail, do you need servers and storage? No.
นักวิเคราะห์ ด้าน ICT ก็ได้ระบุถึงแนวโน้มเด่นในปีนี้ไว้ถึง
Do you need a technical team to keep it up and running? No. Do you have to do upgrades?
8 เทรนด์
No.
1 คือความ นิยมในการใช้สมาร์ทโฟนที่เพิ่มมาก
You can use any app that runs in the cloud.
ขึ้นจนอาจถึง
Just log in, customize it, and start using it.
20 ล้านเครื่องหรือร้อยละ 38 ของ ตลาดโทรศัพท์เคลื่อนที่ทั้งหมด
That's the power of cloud
ส่งผลให้รายได้ จากการส่งข้อความ
model is so much better, it's changing the way we think about software.
หรือ การใช้งานในระบบเสียง ถูกทดแทนด้วยบริการ Data Service บน
Not just for consumer apps, it's also being used for business apps.
ระบบ 3G ขณะที่เทรนด์ที่ 2 ยังคงเป็นความ เติบโตอย่างต่อเนื่องของตลาดแท็บเล็ต
Enterprise cloud computing.
ที่คาดการณ์ว่าจะมีผู้ใช้เพิ่มขึ้น 7 ล้านคน
Businesses are running all kinds of apps in the cloud these days, including custom-built apps.
ห รือร้อยละ 11 ของประชากร เนื่องจาก ความนิยมในการใช้แทนเครื่อง
Why?
คอมพิวเตอร์
Because you can be up and running in a few days,
ซึ่งรวมไป ถึงการพัฒนาเกมส์ เพื่อรองรับ
unheard of in traditional business software.
การใช้งานบนแท็บเล็ต ด้วย
They cost less because you don't need to pay for all the people, products, and facilities to run them.
3 พูด ถึงความนิยมในระบบปฏิบัติการ Android ที่เพิ่มมากขึ้น จน คาดว่าจะมีส่วนแบ่งตลาดถึงร้อยละ
And it turns out they're more scalable, more secure,
78 ของอุปกรณ์ สื่อสารเคลื่อนที่
more reliable than the vast majority of apps out there.
ทั้งหมด โดยส่วนหนึ่งมาจากการรุกตลาดของอุปกรณ์สื่อสารราคา
Here's why.
ถูกจากประเทศจีน
They're based on an architecture called multi-tenancy.
4 พูดถึงการเติบโตและการสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องของแอปพลิเคชัน LINE อย่างการออกแบบสติกเกอร์ที่เจาะตลาดคนไทย และการเพิ่มบริการใหม่ๆทำให้มีผู้ใช้มากขึ้น จนเรียกได้ว่ากำลังไล่ตาม Facebook มาติดๆ
เรามีทีมนักวิเคราะห์วิจัยเนี่ยประจำอยู่หลายประเทศทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะใน ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเนี่ยเรามีมากกว่า 10 ประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วย ซึ่งทีมนักวิเคราะห์เหล่านี้ก็จะทำการรวบรวมข้อมูลข่าวสารนะครับ รวมทั้งเทรนด์ของเทคโนโลยีต่างๆนะครับ มีการผูกสัมพันธ์พูดคุยกับผู้เล่นตัวหลักในแต่ละอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งรวมทั้ง ICT ด้วยนี่แหละครับเราก็ใช้ผลการวิจัยข้อมูลแล้วก็เทรนด์ต่างๆเหล่านี้เพื่อมาวิเคราะห์เป็นเทรนด์สำหรับ ICT ในปีนี้
In, customize it, and start using it. That's the power of cloud.
ตลาดบริการสื่อสารเคลื่อนที่ในประเทศไทยที่ยัง คงเติบโตขึ้นทำให้
This model is so much better, it's changing the way we think about software.
Frost and Sullivan คาดการณ์ว่าเทรนด์ที่ 5 จะเกี่ยวข้องกับรายได้ของผู้
Not just for consumer apps,
ให้บริการ เครือข่ายที่มาจากยอดขาย
it's also being used for business apps.
อุปกรณ์โทรศัพท์
We call this
และการให้บริการบนระบบ
enterprise cloud computing.
3G ที่มากขึ้น แต่กำไรจะลดลง เนื่องจากผู้ใช้
Businesses are running all kinds of apps in the cloud these days, including custom-built apps.
งานมี พฤติกรรมการ สื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน แทนการใช้โทรศัพท์หรือการส่ง
Why?
SMS
Because you can be up and running
สี่เทรนด์ที่กล่าวมาเนี่ยจะส่งผลในเทรนด์ที่ 5 ก็คือว่าผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือต่างๆ เจ้าหลักในเมืองไทยนะครับ จะเห็นแนวโน้มที่ว่ารายได้เพิ่มขึ้น ผู้ใช้เพิ่มขึ้น แต่ Margin ผลกำไรเนี่ยจะลดลงนะครับเนื่องด้วยบริการพวก Data Service ต่างๆเนี่ยจะเริ่มเข้ามาทดแทน Voice การโทรผ่านเสียงและ SMS ซึ่งทำให้ผู้ให้บริการต่างๆ Operator เนี่ยต้องหาวิธีการที่จะสร้างรายได้จาก Data Service นี้มากขึ้น
To customize for their specific needs.
ขณะที่ เทรนด์ที่ 6 คือ แนวโน้มของตลาดบริการอินเทอร์เน็ตผ่านระบบบรอดแบนด์
It's like a giant office building where everyone shares the infrastructure and services, like security,
ที่จะเริ่มชะลอตัวลง โดย ผู้ให้บริการจะมุ่งเน้นไปที่การซ่อมบำรุง
yet each business can customize their own office space.
และเพิ่ม ประสิทธิภาพโครงข่ายให้เร็ว ขึ้นแทนการขยายขอบเขตพื้นที่ให้บริการ
This means apps are elastic. They can scale up to tens of thousands of users or down to only a few. Upgrades are taken care of for you, so your apps get security and performance enhancements and new features automatically.
7 ยังคงเป็นการพูดถึงประเด็นร้อนของการจัดสรร คลื่นความถี่โทรศัพท์มือถือที่นอกจากผู้ให้บริการจะ เตรียม ตัวนำเสนอ
Now, the way you pay for cloud apps is also different.
ระบบ 4G LTE ต่อไปในปีหน้าแล้ว
Forget about buying servers and software.
ยังมีการพูดถึงความโปร่งใส และความเป็นมาตรฐานของการ
Your apps run in the cloud, you don't buy anything at all.
บริหารคลื่น ความถี่
It's all rolled up into a predictable monthly subscription, so you only pay for what you use.
และเทรนด์ สุดท้ายยังคงเป็นการ
Finally, cloud apps don't eat up your valuable IT resources, so your CFO will love it, and you can focus on projects that really impact the business, like deploying more apps.
เติบโต อย่างต่อเนื่องของตลาดเกมใน อุปกรณ์สื่อสาร เคลื่อนที่ที่นอกจาก การพัฒนาเกมบนแอปพลิเคชันต่างๆ ยังรวมไปถึงการปรับปรุงเกมจากต่างประเทศให้ เหมาะสมกับผู้ใช้งาน
Cloud computing is a simple idea, but it can have a huge impact on your bottom line.
Savitree Lerd หิรัญวณิชไทยพีบีเอส
For more information, go to salesforce.com/cloud computing.
รายงาน